NV ครับ บริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน NV ทำอะไร อันนี้ part สองนะ NV สินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์นะครับ ลักษณะธุรกิจ ประกอบธุรกิจผลิตนะ และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีส่วนประกอบหลักมาจากวัตถุดิบหลากหลายนะครับ ผมบริโภคอยู่อันนึงครับ เป็นอันนี้จำหน่ายในเซเว่นด้วยนะ ที่ที่ซองเขียวๆนะครับ ที่เป็นโดนัทอะโดนัทซองเขียวๆนะครับ ช่วยระบายช่วยระบายนะนะครับ NV Part สองก็มาดูกำไรสะสมกันหน่อยนะครับ ย้อนดูงบการเงินหน่อยเนาะนะครับกำไรสะสมก็มีเกือบเกือบโอ้เกือบเกือบสองร้อยล้านนะ เกือบเกือบสองร้อยล้านนะครับกำไรสะสมโอเคนะครับ สินค้าขายในเซเว่นได้นะนะครับ ดูงบการเงินหน่อยครับโนวาออร์แกนิกงบการเงินมี สาม ปี เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้านะครับเพิ่งเข้านะครับ ดูกำไรสุทธิก่อนนะครับกำไรสุทธิปี หกสาม เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้าน ปี หกสี่ แปดสิบ ล้านลดลงนะครับ ปีนี้ครับไตรมาสแรกปี หกห้า ติดลบ สอง ล้านนะครับ แสดงว่าอาจจะยอดขายน้อยลงน้อยลงนะครับหนี้สินรวม หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งพันหกร้อยแปด ล้าน หนี้มันลดลงจากปี หกสาม เยอะเลยนะ จาก ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน ปี หกสี่ มา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับ ไตรมาสแรกปี หกห้า ขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านก็ขึ้นไม่เยอะนะ แต่ลดลงมาเยอะมากครับ ลดลงมาเยอะมากนะครับ แล้วตัวสินทรัพย์รวมเองเนี่ย เพิ่มขึ้นเนาะ ปี หกสาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน แต่ปี หกสี่ กระโดดขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ล้านครับ ไตรมาสแรกปี หกห้า สินทรัพย์รวมเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปด ล้านนะ สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นหนี้สินลดลงก็ดีนะ ก็ดีนะ แต่ก็อาจจะโดนวิกฤตนิดหน่อยครับ เกือบๆทุกบริษัทนะครับ กระทบกำไร กระทบกำไรนะครับ เมื่อกำไรติดลบ อาร์ อี กับ อาร์ เอ ก็จะหงอยๆหน่อย หงอยๆหน่อยนะครับ ที่มาเอะใจก็จะเป็นเรื่องปันผลครับ อ่า NV หุ้นเบาไหมเหรอ ในส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังไม่เบาเท่าไหร่ ก็ยังไม่เบาเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ในโซนเบาแล้วแต่ยังไม่ถึงแบบโซนเบาที่ผมสนใจเท่านั้นเองนะครับ แต่ราคาเนี่ยสนใจแล้ว ราคาเริ่มสนใจแล้ว เพราะว่าผมจะเขาเรียกนะ ปั้นพอร์ตหุ้นใต้ สาม บาทอะไรประมาณนี้นะครับ มาเอะใจตรงอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ปีนี้จ่ายเยอะเนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ มูลค่าทางบัญชีของ NV สองบาทสี่สิบสี่ตังค์ ราคาล่าสุด สองบาทแปดสิบสี่ ตังค์ อุ๊ยจริงๆเราซื้อแพงกว่าเจ้าของไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะ ก็มูลค่าทำบัญชี สองบาทสี่สิบสี่ ใช่ไหม ราคาปัจจุบัน สองบาทแปดสิบสี่ นะ เราซื้อแพงกว่าเจ้าของประมาณ ประมาณ สี่สิบ ตังค์ไหม เออ เนาะ มองดูมันก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ นะครับ ดูสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้น เอ็น วี หน่อยเขาปันผลอะไรเนี่ยเยอะจังนะครับ หุ้น สาม บาท เอางี้ดีกว่า หุ้นตีกลมๆนะ หุ้นใต้ สาม บาทนะ ปันผล สามสิบห้า ตังค์ เยอะมากนะ เยอะมาก เยอะมากนะครับ อืม เยอะมากเลยอ่ะ เออ เยอะมากเลยนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Nova Organic นะครับ ดูรายย่อยก่อน รายย่อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่คนแรกเป็นบริษัท Nova Organic Holding จำกัดถือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายใหญ่คนแรกก็ถือเยอะกว่ารายย่อยแล้วนะ อันนี้ไม่รวมคนอื่นนะนะครับ แล้วก็ไปดูท่านอื่นครับ ท่านที่สอง ท่านที่สามนี่นามสกุลซ้ำกันเลย ก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ โอ้ ถือเยอะนะ ถือเยอะนะ คุณรวมสามท่านแรกรวมกันนะ เยอะเลยแหละ เยอะเลยแหละนะครับ แล้วก็มีกองทุนถือด้วยนะครับ มีกองทุนถือด้วยนะครับ ไทย ดี วี อาร์ ก็ถือนะนะครับ ดูดูมุมมองของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ดีมากๆ ดีมากๆ ดีมากๆนะครับ ดูหน้าบริษัท สแลช หลักทรัพย์หน่อยนะครับ Nova Organic นะครับ คุณจำลักษณะธุรกิจได้ไหมนะครับ ลักษณะธุรกิจนะ เขาผลิตด้วยนะ เขาผลิตด้วยนะ นะครับ ลองไปดูว่าธุรกิจนะครับ ผมมุมมองเขาเนี่ยนี่ไงเห็นไหม อาหารเสริมเพื่อความงามโดนัท อืม นะครับ หลายอย่าง หลายอย่างนะครับ แล้วก็ธุรกิจรับจ้างผลิตด้วย รับจ้างผลิตด้วย คือมีแบรนด์ของตัวเองด้วย แล้วก็รับจ้างผลิตด้วย รับจ้างผลิตด้วยนะครับ ผมว่าคนยุคนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบมันโควิดมันซาซานะครับ มันคงไม่หายไปหรอก เออ นะครับ มันก็จะมีสายพันธุ์อื่นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ระวังตัวเอาเนาะนะครับ แต่มุมมองของธุรกิจในยุคนี้นะ เท่าที่ผมฟังฟังนักทุนรายใหญ่พูดมาเนี่ย ก็ ก็จริงอย่างที่เขาพูดครับว่าธุรกิจในยุคนี้ถ้าจะให้เติบโตอย่างว่องไวนะครับ มันจะต้องมีแบรนด์ของตัวเอง แบรนด์ตัวเองต้องแข็งนะครับ แล้วก็สินค้าต้องมีคุณภาพ สินค้าต้องมีคุณภาพนะ นะครับ ก็แต่เนี้ยดีอย่างหนึ่งคือมีแบรนด์ของตัวเองด้วย แล้วก็สามารถเข้ามามาขายในเซเว่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็รับจ้างผลิตด้วย เออ มันมี มันมีช่องทางการปั๊มกำไรได้เยอะ การปั๊มกำไรได้เยอะนะครับ อ่า นะครับ มีรูปให้ดูไหมนะ มีรูปให้ดูไหมว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้เนี่ย โดนัท โดนัท นะครับ แต่ที่ผมทานอยู่มันเป็นกล่องเขียวๆนะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ถั่งเช่า เออ ถั่งเช่าเนาะ นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ช่องทางจัดจำหน่ายก็เยอะครับ มีต่างประเทศด้วยนะ มีต่างประเทศด้วยนะครับ มุมมองก็ มุมมองก็ดีครับ เพราะว่ามีแบรนด์ของตัวเองด้วย แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ รับจ้างผลิตด้วย ก็จะได้อีกทางหนึ่ง จะได้อีกทางหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูกราฟ เอ็น วี Part สอง ว่าตอนนี้เขาปรับฐานถึงไหนแล้ว ถึงจุดที่น่าสนใจแล้วยัง แล้วมุมมองผม แนวคิดผมนะ สนใจหรือยังนะครับ ไปดูกราฟ เอ็น วี ครับ ดูกราฟ เอ็น วี ครับ Part สอง ราคาปัจจุบัน สองบาทแปดสิบสี่ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน ห้าบาทสี่ ตังค์ เอ็น วี ครับ Part สอง ราคาปัจจุบัน สองบาทแปดสิบสี่ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน ห้าบาทสี่ ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นลงถูกไหมนะครับ เอ็น วี ดูรอบหุ้น เอ็น วี ดูจาก Day อาจจะเห็นได้ยากนะครับ แต่ถ้าย่อมาจะเห็นไหมอ่า ย่อมาก็เห็นนะ ไม่ต้องปรับไป Time Frame ไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ย ในสไตล์ของกราฟ เอ็น วี เนี่ย มีตัวนี้ขึ้นมาเนาะ มี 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 volume ขึ้นมานะครับ มีแรงซื้อขึ้นมาแบบแปลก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 ใครมาเก็บไม่รู้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าตอน เอ็น วี เข้าตลาดเนี่ย เขาก็วิ่งได้หลายแท่งอยู่นะ เนี่ย วิ่งได้ทั้งวีคเลยนะนะครับ แล้วก็จบรอบไปสร้างดอยไว้ให้ เจ็ดบาทหกสิบ ตังค์นะครับ แล้วก็ลงมาปรับฐานปัจจุบันอยู่ที่ สองบาทห้าสิบหก ตังค์นะครับ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ ตอนนี้ปรับฐานไปที่โห หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ อืม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ เออ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะ นะครับ มุมมองก็เลยเริ่มน่าสนใจ เพราะเป็นหุ้นใต้ สาม บาทด้วยนะครับ งั้นตัวนี้เราจะทำเป็นสายปั้นเนาะ สำหรับคนที่สนใจงบการเงินรวมถึงธุรกิจของ Nova Organic นะครับ งั้นเราดูก่อนว่าตรงปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันราคาไหนเนาะ ปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้คุณดูว่าตอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีโอกาสลงต่อเห็นไหม นี่คือการปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ ห้า บาทนิดๆครับ ห้าบาทสามสิบ ห้าบาทสามสิบ นะ นะครับ แล้วก็ลงต่อมาอีกนะครับ ลงต่อมาอีกเนาะ ลงต่อมาอีกนะครับ ในไม้ที่เราจะแบบสนใจเนี่ย จะเป็นประมาณปรับฐานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า แถวๆนี้ ปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณใกล้ๆ สี่ บาท ประมาณ สามบาทเจ็ดสิบสี่ บาท ประมาณนี้นะครับ แล้วคือจุดนี้เราสนใจแล้วล่ะ ถูกไหม จุดเนี้ย จุดเนี้ย จุดนี้เราสนใจแล้วล่ะนะครับ แล้วมันก็มีโอกาสลงต่อได้อีกนะครับ ถ้า ถ้าคุณต้องเข้าใจการปรับฐานด้วยว่าที่เขาปรับฐานมาเพื่ออะไรนะครับ ปรับฐานมาเพื่ออะไรครับ เพราะเขาต้องการเรียกของคืน ถูกมาเรียกของคืนนะครับ เพราะการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย คุณจดทะเบียนจำนวนหุ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเพิ่มจำนวนหุ้นมันต้องเพิ่มทุนนะครับ การเพิ่มทุนต่อครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุน แล้วมันก็จะเขาเรียกอะไรนะ มันจะมุมมองลบในเรื่องเพิ่มทุนนะครับ เขาก็จะกดลงมาอีกเพื่อจะได้ของคืน เพื่อจะได้ของคืนนะครับ คุณก็ดูว่าแล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิด โนวาออร์แกนิก ปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตรงไหนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะแถวนี้นะ ก็จะแถวนี้นะครับ แสดงว่าในโซนปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ราวๆประมาณ สองบาทยี่สิบสี่ ตังค์ ในโซนปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ราวๆ สามบาทแปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เราแค่เอาเข้า watchlist เนี่ย อยู่ประมาณ ห้าบาทยี่สิบหก ตังค์นะครับ โซนตอนเนี้ยของ Nova Organic เนี่ย ก็เป็นโซนที่ปรับฐานน่าสนใจแล้วนะครับ ปรับฐานน่าสนใจแล้ว แล้วก็มีวอลลุ่มลึกลับบางอย่างมาเก็บไปแล้ว หนึ่ง แท่งใหญ่ๆ หนึ่ง แท่งใหญ่ๆนะครับ จึงมองว่าคนที่สนใจปั้น เอ็น วี Nova Organic เนี่ยนะครับ จะต้องเริ่มมองตอนนี้แล้ว ตอนนี้แล้วนะครับ เพราะบางคนเขาอาจจะวางแผนเก็บตรงนี้ไปแล้วนะครับ แล้วมาถึงช่วงถ้าสมมุติว่าหลุด สองบาทห้าหก นะ แล้วลงมาแถวแถว สองบาทยี่สิบสี่ หรือ สอง บาทอะไรประมาณนี้ ในการวางแผนไม้เก็บไม้สอง ไม้สุดท้าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เริ่มน่าสนใจแล้ว เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับ สรุปแผนปั้นพอร์ต เอ็น วี Nova Organic ครับ ตอนนี้ลงมาปรับฐานใกล้เคียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ลงมาประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ จึงมองว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ปรับฐานลึกละ ลึกและของ เอ็น วี Nova Organic นะครับ สำหรับคนที่สนใจปั้น Nova Organic เนี่ย จริงๆแล้วการที่เขาเรียกนะ หุ้นราคานี้กับบริษัทที่ถือว่ามั่นคงในระดับหนึ่งของตลาด เอ็ม เอ ไอ ของหุ้นเล็กนะนะ มองดูนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินแบบว่าเงินก้อนใหญ่เข้ามาลงทุนก็ได้ครับ ในปัจจุบันเนี่ยกว่ากว่าหุ้น ไอ พี โอ ตัวเนี้ยหมายถึงนะ กว่า เอ็น วี จะกลับเป็นขาขึ้นรอบใหม่อีกรอบเนี่ย ตอนนี้เดือนเจ็ดเนาะ เดือนเจ็ด สิ้นเดือนเจ็ด ปีหกห้านะครับ กว่า เอ็น วี จะกลับไปเป็นขาขึ้นรอบใหม่เนี่ย เผลอๆจะเป็นอีกสองปีอ่ะ อีก สองสาม ปีอ่ะ อ่า กว่า เอ็น วี จะขึ้นไปถึงแบบว่าเป็นจุดพีคแล้วอ่ะ เออ เป็นจุดพีคแล้วนะครับ เพราะส่วนใหญ่มันจะใช้เวลา สองถึงสาม ปีรวมถึงเก็บของแล้วทำราคาขึ้นด้วย เก็บของแล้วทำราคาขึ้นด้วยนะครับ ถ้าคนอยากรู้ว่าเออมันจริงหรือเปล่า คุณลองไปดูย้อนหลัง ไอ พี โอ หลายๆปีที่พีคไปแล้วแบบซิก้า ซัน อะไรประมาณเนี้ย เออ นะครับ อาร์ บี เอฟ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ คุณลองไปดูรอบ เค ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ชัยโย อะไรประมาณเนี้ย คุณดูว่าตอนที่เขาปรับฐานลงไปลึกๆเนี่ย แล้วตอนที่เขากลับขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ รวมตั้งแต่เข้า ไอ พี โอ มาแล้วจนพีคสุดอ่ะ เออ ใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือน Nova Organic เนี่ย อ่ะ เข้าปี หกห้า เนาะ จบรอบแถวแถวสิ้นเดือนกรกฎาคมปี หกห้า นะครับ คุณลองไปดูว่าในปีหน้าน่ะ สิ้นเดือนกรกฎาคมเหมือนกัน และเป็นปี หกหก อ่ะ เออ นะครับ ดูว่าตอนนั้นน่ะ Nova Organic เนี่ย เอ็น วี เราเนี่ย ตอนนั้นราคาถึงไหนแล้ว ราคาถึงไหนแล้ว ตอนนี้ปรับฐานเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดคนที่แบบเป็นพนักงานประจำเงินเดือนแบบ หมื่นห้าถึง สามหมื่นห้า หรือ หมื่นห้า ถึง สองหมื่นสอง อะไรประมาณเนี้ย ต้องการมี ต้องการมีหุ้นสักตัวหนึ่งในการที่แบบว่า เขาเรียกนะ ไม่ ไม่ได้มีเงินก้อน ไม่ได้มีเงินแสน ไม่ได้มีเงินห้าแสน ไม่ได้มีเงินล้าน เพื่อเข้ามาเก็บหุ้นดีๆ ปรับฐานหนึ่งตัว ตัวที่เขาชอบ ที่เขาเล็งๆอยู่นะครับ คุณสามารถแบ่งเงินในเงินเดือนของคุณเนี่ย มาสะสม ดี ซี เอ ทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนของ เอ็น วี กับ Nova Organic ไปก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง โห เอาเงินแบบว่าต้องไปแบบกู้เงินมาลงทุนนะ กับตัวนี้อะไรเงี้ย ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลย คุณสามารถแบ่งเงินในเงินเดือนของคุณ หรือมีเงินเก็บก้อนหนึ่งเนี่ย เพื่อมาเติมมาเติมในต่อเดือนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเติมต่อเดือนก็ได้ เติมเดือนนี้อีกสองเดือนค่อยเติมยังได้เลย กว่า Nova Organic จะกลับขึ้นเป็นขาขึ้นรอบใหม่ มันใช้เวลาเป็นปี ตอนนั้นคุณ คุณก็คงมีจำนวนหุ้นที่เยอะพอตัวละ เยอะพอตัวแล้วนะครับ ก็เลยบอกก่อน เลยบอกก่อนนะครับ ไม่จำเป็นเนี่ย ก็เขียนไว้เนี่ย เนี่ย ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆก็ได้ อ่า ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ อืม หนึ่งปี อ่ะ สมมุติคุณ ดี ซี เอ เดือนละ หนึ่งพัน หุ้นเนี่ย หนึ่งพัน หุ้นนะ ปีหนึ่งคุณก็มีเป็นหมื่นหุ้นละ ถูกปะนะครับ แต่คุณก็เหมือนเหมือนเก็บตังค์ฝากอันนี้ไป อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าปันผลก็น่าสนใจครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าปันผลสูงสูงปี๊ดปี๊ดอย่างเงี้ยนะ ใน quarter ต่อไปหรือในปีถัดไปเนี่ยจะปันผลอย่างนี้หรือเปล่า แต่มุมมองก็ถือว่าดีครับ ปันผลที่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก็ต้องไปดูด้วยครับปันผลจากอะไรเนาะ ปันผลจากอะไรนะครับ แต่ในมุมมองธุรกิจอะผมโอเคนะครับ ผมโอเค อาจจะมีการ ขาดทุนบ้างนะครับ ในแบบสถานการณ์วิกฤต ทั้งตลาดวิกฤต ทั้งเงินเฟ้อ ทั้งนู่นนี่นั่นประมาณนี้นะครับ ก็มีบ้างครับ มันกระทบทุกๆบริษัทแหละนะครับ ขนาดบริษัทใหญ่ก็ยังกระทบเลย ก็ยังกระทบเลยนะครับ ก็สายปั้นก็ลองดูครับว่าจะ ดี ซี เอ รายเดือนไป หรือว่ารายสามเดือนไป หรือว่าจะแบ่งเงินคือมีเงินก้อนอยู่แล้ว จะแบ่งเงินลงก็ได้ครับ จะแบ่งเงินลงก็ได้นะครับ ใน ในมุมมองของการปั้นพอร์ต Nova Organic หุ้น เอ็น วี นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูกันหน่อยครับว่าไอ้แท่งเขียวๆเนี่ย ที่มันดีดขึ้นมาเนี่ย วอลลุ่มมันน่าสนใจไหมนะครับ แล้ววันใดวันหนึ่งมันเบรก มันเบรกหัวแท่งเขียวมาเนี่ย เราจะเอายังไงกันต่อนะครับ สำหรับสายซิ่ง สำหรับสายซิ่งนะ ลบก่อน เอ็น วี เนี่ย ถ้าจะกลับเป็นขาขึ้นน่ะ ในสไตล์ของ Time Frame Day เนี่ย คุณจะต้องยืนเหนือ ห้า บาท ถูกไหม คนสายซิ่งเขาถึงจะเล่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะดูในระยะที่ เส้นเทน เส้นเทนนะครับ เส้นเทนเนี่ย เส้นเทนเส้นแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะดีดขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้มันชนเส้นเทนละ คือมันชนเส้นนี้ แล้วมันก็ย่อเห็นไหม ชนเส้นนี้แล้วมันก็ย่อนะครับ มุมมองผมเนี่ย มันเริ่มออกข้างสร้างฐาน มันเริ่มออกข้างสร้างฐานนะครับ ให้ดูแบบนี้แล้วกัน ตอนเนี้ยราคาต่ำสุดของ เอ็น วี เนี่ยมันอยู่ สองบาทห้าหก ใช่ไหม อยู่ สองบาทห้าหก นะ แล้วมันก็สร้างกรอบทำไฮไว้สั้นๆอยู่ประมาณ สามบาทสามสิบแปด ตังค์ถูกไหม ซึ่งแน่นอนครับ ตรงเนี้ยเป็นแท่งเขียวใหญ่ที่มีแรงซื้อขึ้นมาเยอะ ที่มีแรงซื้อขึ้นมาเยอะนะครับ ก็เลยมองว่า ถ้า เอ็น วี ในวีคถัดไปใน สอง วีคถัดไปในเดือนถัดไปนะครับ ถ้าออกข้างไม่หลุด สองบาทห้าห้าหก ถ้าในเดือนถัดไปหรือใน สอง เดือนถัดไปใน สาม เดือนถัดไปเนี่ย ถ้าหุ้น เอ็น วี ออกข้างไม่หลุด สองบาทห้าสิบหก ตังค์ มีโอกาสลงจบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ เออพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ แต่การเลือกทางจะเป็นแบบนี้ ถ้าพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ต้องเบรกทะลุ สามบาทสามสิบแปดตังค์ อ่า สามบาทสามสิบแปดตังค์นะครับ แต่ถ้าในเดือนถัดไปในสามเดือนถัดไปหรือในวีคถัดไปเนี่ยหลุด สองบาทห้าหก ก็มีโอกาสลงต่อได้นะ ก็มีโอกาสลงต่อได้นะ ก็เลยบอกก่อน ก็เลยบอกก่อนนะครับ แต่มุมมองผมเนี่ย ถ้าเกิดจะ เขาเรียกนะ ถ้าเกิดจะขึ้นเนี่ย คุณดูกรอบสั้นๆตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอเอา volume ออกมาดูนิดหนึ่งนะครับ ว่า volume มันเยอะขนาดไหนนะ คือมันเห็นชัดไหมอะไรประมาณนี้ volume อะนะ เออ มันเห็นชัดอยู่นะ เนี่ยขนาดผมย่อเล็กๆนะ ยังเห็น volume งอกออกมานะ นะครับ volume งอกออกมาชัดเลยว่ามี มี volume รุกรับเข้ามาเก็บนะครับ ไอ้ในโซนที่หุ้นปรับฐานแบบใกล้ๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่รายย่อยเก็บหรอก ส่วนใหญ่จะเป็น เจ้าของเก็บมากกว่า เจ้าของเก็บมากกว่า เพราะว่าเจ้าของเขาก็รู้ เขาก็รู้วงในในบริษัทถูกปะ ว่าเออตอนนี้บริษัทเราเป็นยังไงแล้ว ในปีหน้าเรามีแผนยังไง เราจะแก้ไขยังไงอาการติดลบงบกำไรตรงนี้ แต่เอ๊ะกำไรสะสมก็เรายังมีอยู่นะ เราต้องไปลงทุนขยายตรงไหนเพิ่มหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมเห็นชัดเจนว่าเออเป็นเป็นวอลลุ่มเก็บที่สวยมากเลยนะครับ ผมจึงมองว่า ผมจึงมองว่า ในโซนนี้แนวรับ สองบาทห้าหก และแนวต้าน สามบาทห้าสิบแปด ตังค์ ถ้าในวีคถัดไป หรือในรอบเดือนถัดไป โนวาออร์แกนิกเนี่ย สามารถขึ้นมายืน อ่า ดูนะ โนวาออร์แกนิกเนี่ย สามารถขึ้นมายืน เหนือ สาม บาทได้แล้วกัน เออ เหนือ สาม บาทได้แล้วกันนะครับ มุมมองจะเป็นแบบนี้ พักตัวเพื่อเบรก สามบาทสามสิบแปด สตางค์ได้ เออ ให้ ให้ขึ้นมายืนเหนือ สาม บาทก่อนนะ ให้ขึ้นมายืนเหนือ สาม บาทก่อน แล้วดู volume ตัวเนี้ย volume ตัวเนี้ยนะครับ มันจะแสดงอภินิหารว่าจะขึ้นต่อจริงไหม ว่าจะขึ้นต่อจริงไหมนะครับ NV ครับ Nova Organic Part สอง ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกันนะครับ นะครับ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ